รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก CP มินิค็อกเทลจัดเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทุกท่านกำลังอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่เขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอครับเช่นเดียวคนต้นเรื่องของเราในวันนี้ครับที่มีเพื่อนบ้านเขียนจดหมายมาบอกเรานะครับว่าเห็นความลำบากของครอบครัวนี้เนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วครอบครัวนี้มีสมาชิกด้วยกัน3คนครับมีคุณแม่อายุ90เดินเหินก็แทบจะไม่ไหวและยังมีลูกอีก2คนคนหนึ่งวัย62ปีพิการหูหนวกเป็นใบ้อีกคนหนึ่งวัย48ปีพัฒนาการช้าหน้าที่หลักตอนนี้เลยตกอยู่ที่ลูกชายคนที่พิการหูหนวกเป็นใบ้ต้องออกไปทำหน้าที่โบกรถจราจรอยู่ตามป้ายรถเมล์แถวย่านฟาร์มโชคชัยวิภาวดีบางทีก็ข้ามไปในเมืองเอกตอนช่วงบ่ายๆไปโบกรถที่จอดโบกรถที่ผ่านไปมารายได้หลักๆเนี่ยมาจากคนที่หยิบยื่นให้น้ำสินน้ำใจ10 บาท 20 บาทโดยที่ถ้าใครไม่ได้ให้เงินคุณลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรรายได้วันหนึ่งตกอยู่ที่ 40 ถึง 100 บาทรายได้ก็เอามาซื้อข้าวให้กับน้องชายที่พัฒนาการช้าและคุณแม่ที่แก่ชรามากๆแล้วทั้งหมดนี้มาติดตามเรื่องราวของชายพิการยอดกตัญญูคุณมนตรีหงส์ประเสริฐกุลวัย 62 ปีได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมาครับ ป้าแก้วปะครับ
ค่ะ
ป้าแก้วสวัสดีครับน้องท็อปเองครับจากขอเพียงแค่เขียนมา
สวัสดีค่ะ
The Mailbox ครับป้าแก้วเนี่ยผมนัดป้าแก้วไว้เพื่อที่ผมจะมาตามหาล
จ้ะ มนตุรี
งมนตรีที่บอกว่าโบกรถอยู่แถวนี้แล้วก็แกหูหนวก
จ้ะจ้ะ
เป็นใบ้
ใช่ ได้
ผมก็เลยมีอุปกรณ์สื่อสารวันนี้มาด้วย
จ้ะจ้ะ
โดยการเขียนเอาเห็นว่าป้าแก้วเนี่ยเป็นคนเขียนมาบอกทางรายการเราแล้วก็รู้จักกับลุงมนตรีมานานแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะจ้ะ
พอจะสื่อสารกับลุงได้ประมาณหนึ่งไหมด้วยภาษาอะไรครับ
สื่อสารได้นิดหน่อยค่ะ
ทำไมเขาถึงมาโบกรถตรงนี้ครับลุงมนตรีรู้ป่ะครับ
ก็ เห็นครอบครัวเขาลำบากแล้วพอรู้จักกับครอบครัวเขาอ่ะก็เห็นก็ทำแบบนี้อยู่แล้วก็เย็นๆก็เก็บขวดขากลับเขาเก็บขวดไปขาย
เห็นบอกว่าอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
คือหน้าป้ายรถเมล์ของฝั่งฟาร์มโชคชัยด้วย
ใช่ ใช่เดี๋ยวสายๆก็ไปตรงนู้น
แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปในเมืองเอกด้วยอ๋อแสดงว่ามาตรงนี้เนี่ยเพราะว่าช่วงเวลาประมาณนี้คือผู้โดยสารกำลังเยอะคนไปทำงานเด็กไปเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วเขาได้เงินจากใครอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ รถตู้ให้เขา10 บาทพวกรถตู้
รถตู้ที่คุณลุงโบกเรียกคนเนี่ยฮะใช่ไหมฮะ
เขาจะเปิดประตูให้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแล้วแต่สินน้ำใจของรถตู้
ใช่
ซึ่งถ้าเขาไม่ให้
เขาก็ไม่ว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดินไปคุยกับคุณลุงดีกว่าผมอยากรู้จากแกว่าทำไมแกต้องมาแบบมาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมบ่ายๆเข้าไปนู่นเริ่มได้ยังไง
จ้าจ้า เขียนหนังสือ สื่อสารว่าทำไม นั่น
คุณลุงสวัสดีครับ อันนี้คุณลุงมนตรีนะครับ วันนี้จะเป็นประสบการณ์ใหม่ของผมว่าคุณผู้ชมด้วยแล้วก็ตัวผมด้วย คุณลุงเนี่ยพิการหูหนวกเป็นใบ้ คุณลุงมาโบกรถที่นี่ตั้งแต่กี่โมง6 โมงเช้า โอเค ออกจากบ้านล่ะครับ ออกจากบ้าน
ออกจากบ้านกี่โมง
ตี 5ถูกไหม อ๋อเดินทาง1 ชั่วโมงมาที่นี่ คุณลุงทำที่นี่ทุกวันไหมครับ อ๋อ คือทำเฉพาะจันทร์ถึงศุกร์ ทำที่นี่มานานหรือยังครับ จำได้ไหม
กี่ปีแล้ว
ป้าแก้วว่าเขาจำได้ไหมว่าทำที่นี่มานาน
จำไม่ได้หรอก
แล้วป้าแก้วครับ บ้านแกอยู่ที่ไหนครับที่แกบอกว่าแก
อยู่บรีลมคลองหกนู่นเลยไปอีกตรงฝั่งอบต.นู่นน่ะ
วันหนึ่งได้กี่บาท เดี๋ยวถามก่อน
วันได้เท่าไหร่
วันหนึ่ง ได้เงิน
เท่าไหร่
กี่บาท วันหนึ่งได้เงินประมาณ100 40 บาทถึง100โบกที่นี่ที่เดียวไหม
9 โมงไปนู่นเปล่า
ก็คือป้าแก้วรู้ว่าเขาจะโบกได้ถึง9 โมง
ใช่เขาบอก 9 โมงแล้วเดี๋ยว
แล้วคุณ ลุงก็จะเข้าตรงนู้นไปโบกต่อ
ใช่ไปโบกต่อถึงเย็น
อ๋อทำไมคุณลุงถึงมาโบกรถที่นี่
อ๋อมาหาเงินนั่นแหละ
คุณลุงบอกว่า คุณครับ ผมมาหาเงิน
อ๋อ
ก็อย่างนี้เนี่ยก็แล้วแต่ใครจะให้ไม่ให้รถเมล์ก็เรียกรถตู้ก็เรียกเรียกหมดหลายปีแล้วเกือบ10 ปีแล้ว ถ้าให้ทุกเที่ยว20 บาท10 บาท20 บาททุกเที่ยวก็สงสารแก แกว่า แกก็พูดไม่ได้เนาะแต่ว่ามาหาแบบนี้ก็ให้กันไป
คุณลุงเอาเงินไปทำอะไรครับ
เอาตังค์ไปซื้อข้าวกิน เอาไปซื้อข้าวกิน
10 บาท 20 บาท 30 บาท 50 บาทไปซื้อข้าวกิน ป้าแก้วครับ
เอาให้น้อง
บ้านแกอยู่กี่คนครับ
จะเห็นแกอยู่3 คน
มีใครบ้างครับ
มีแม่แกแล้วก็น้องแกแค่นั้นอ่ะ
กันอยู่กัน3 คนที่บ้าน แล้วที่บ้านตอนนี้ทำอะไรอะครับ
พิการหมด ไม่ได้ทำอ่ะพิการหมด
อ้าวแล้วอย่างนี้ใช้เงินที่ไหนอะครับ
ก็เงินคนชรานั่นแหละ
อ๋อแกก็เลยต้องออกมาทำอะไรอย่างนี้
แก ใช่แล้วแกก็เอาตังค์ไปซื้อข้าวให้น้องแกด้วย แล้วก็ซื้อน้ำให้น้องแกกินอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ เขาป่วยเป็นอะไรนะครับ
เด็กดาวอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยเหลือตัวเองได้ไหมครับ
ได้แต่แค่ไม่ค่อยรู้เรื่องแค่นั้นน่ะ
คุณลุงกินข้าวกับอะไรครับ
ได้
คุณลุงชอบกินข้าวหมูแดงชอบกินข้าวมันไก่แล้วก็ชอบกินไก่ทอด
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมา ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
ก็สื่อสารกับคุณลุงยากพอประมาณครับแต่ว่าคนที่ขึ้นป้ายรถเมล์นี้ประจำเนี่ยก็จะเห็นคุณลุงเนี่ยโบกอยู่เงี้ยทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยที่คุณลุงบอกไว้หยุดเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่คุณลุงเนี่ยจะได้เงินจากรถตู้นี่แหละที่คอยโบกให้เรียกผู้โดยสารให้10 บาท20 บาทบางคนไม่ให้คุณลุงคุณลุงก็ไม่ได้โกรธอะไรคุณลุงเนี่ยเขาจะเป่านกหวีดเรียกคนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเดินก้มหน้าก้มตาแล้วก็แบบไม่ได้มองลงมาเนี่ยเขาจะเป่าเรียกแล้วก็ให้ดูว่ารถตู้คันนี้ไปไหมไปไหมถ้าไปยกมืออย่างเงี้ยเขาจะยกว่าไป อันนี้โอเค อันนี้คือวิธีเรียก ผู้โดยสารของคุณลุง
ผมเห็นคุณลุงมาโบกรถจราจรนานแล้วครับผมคุณลุงมาโบกตั้งแต่6 โมงแล้วครับผมคุณลุงเขาก็จะคอยช่วยเหลือครับก็ผมเห็นคนพิการส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยมาทำอะไรอย่างนี้กันนะผมเห็นคุณลุงมาทำก็ดูเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างที่ดีครับ
แต่แน่นิสัยดี ช่วยเปิดประตูอะไรทุกอย่าง เรียกคนผู้โดยสารลงมาขึ้นรถครับ ก็ให้เขาบ้าง20 บาทเงี้ย สงสารเขา เห็นว่าเป็นใบ้เงี้ยคนรถตู้เขารู้ เขาเห็นไม่ซื้อข้าวกิน ไม่มีรายได้อะไรเลยนะ เราจะให้หรือไม่ให้ก็ได้ เขาไม่ว่าอะไร ไม่ได้โกรธเคืองอะไร เขาไม่เคืองเรา
แล้วกลับบ้านต้องซื้อข้าวฝากน้องไหม
ซื้อซื้อซื้อ
ซื้อเหรอเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
เอานั่นแหละมันพอดี
แกอยากกิน2เมนูนี้แหละ ซื้อไปฝากน้องกับแม่ด้วย
<laughs> เออ
ขอบคุณครับไปซื้อข้าวกัน
ค่ะ ปกติแกเลิกงานมาแกก็จะมาซื้อข้าวมันไก่กินประจำค่ะ ทุกวันค่ะ บางทีแกก็จะซื้อ2กล่องมั่ง3กล่องมั่งไปฝากคนที่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แกชอบสั่งข้าวมันไก่ทอดค่ะ
คุณยายครับคุณยายสวัสดีคุณยายชื่ออะไรครับ
รัตนา
คุณยายรัตนาสวัสดีครับอันนี้เขาไปพาคุณลุงมนตรีทีมงานเนี่ยพากลับมาที่บ้านไปดูว่าคุณลุงทำงานอะไร
อ๋อ
ไปนั่งคุยกับคุณลุงมา
อ๋อเขา
ก็ไปเห็นอยู่ที่ป้ายรถเมล์
คุยไม่รู้เรื่องหรอก
ใช้เขียนเอา
ตี 4เขาก็ออกไปรอรถแล้วก็กลับมาเที่ยวก็เย็นบางทีก็มืดเลยเนาะ
อันนี้เป็นน้องชายคนหนึ่งที่อายุ 48 ปี
คนนี้ก็ 48แล้วเนี่ย
วันนี้คุณลุงกับทีมงานก็เลยแวะซื้อข้าวมันไก่ครับ
บอกไม่ต้องพี่เขาโทรมาถามแล้วบอกไม่ต้อง
นี่ สิเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบอกไม่ต้อง
ครับ คุณยายครับผมขอถามนิดนึงครับคุณลุงเนี่ยได้ตังค์วันละ40 ถึง 100 บาทแล้วก็ซื้อข้าวเข้ามาให้ทุกวันแล้วก็ของใช้ที่ในบ้านที่มันเสียมันอะไรอย่างเงี้ยคุณลุง
เสียถ้าบอกเขาเขาก็ไปซื้อมา
ก็จะไปจัดการให้แล้วเงินที่เหลือที่เอามาใช้จ่ายเอามาจากไหนล่ะครับ
ลูกให้มาก็เก็บไว้มั่งแล้วก็ที่ได้มาจากที่หลวงเขาแจกมา800ก็เก็บไว้มั่งเดือนน่ะ
ลูกให้มาคือ
คือคนเชียงใหม่ก็จะให้บ้าง
คุณยายมีลูกกี่คนครับโทษที
5 คนตายไปคนก็เหลือ4 คน
ลูกที่อยู่กับคุณยาย2 คนเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ครับคุณตามนตรี
คนนี้ที่4คนนั้นที่5
อ๋อ4 5แล้วคนที่1 2 3ล่ะครับ
เสียคนที่3
แสดงว่าคนที่1คนที่2ยังมีชีวิตอยู่แยกไปมีครอบครัวหมดแล้วถูกไหมครับ
แยกไปมีครอบครัวหมดแล้ว
ก็แต่ว่าเมื่อกี้คุณยายบอกว่ายังมีส่งเงินมาให้ด้วยเหรอครับ
มีขอเขาเขาก็ให้มาเดือนละ
ให้
2,000
แล้วนอกจากที่บ้านของลูกๆให้มาแล้วเนี่ยยังมีรายได้จากตรงอื่นตรงไหนอีกไหมครับคุณยาย
ก็มีเบี้ยคนชราของฉันได้800ของมนตรี600เล็กพิการ800แล้วคนเล็กนั่นก็ได้800อย่างเดียว
เป็นพิการถูกไหมครับรวมแล้วเนี่ยจากเบี้ยคนพิการคนชราทั้งบ้าน3คนประมาณ 3,000 เดือนเดือนหนึ่งต้องจ่ายทั้งหมดประมาณกี่บาทครับ
มันต้องซื้อยาด้วยอะไรด้วยก็ไม่ได้จดไว้หรอก
คร่าวๆสัก
8,000 มั้ง
ได้ประมาณ 5,000 ยายบอกจ่าย 8,000 หายไป 3,000 ยายจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายอะทีเนี้ยมันไม่พอนะรายรับกับรายจ่ายเนี่ย
เอาของพระไปจำนำแล้วเราก็ประหยัดแต่นี่ก็กินประหยัดน้อยๆน้อยๆหน่อยกินไข่ทอดไข่เจียวไข่ตุ๋นไข่ดาว
คุณลุงมนตรียังออกไปทำงานเงี้ยทุกวันก็ยังเขาเรียกว่ายังแบ่งเบาภาระ
ยังประหยัดไปอีกหน่อย แบ่งไปหน่อยนึง
ยังมีรายรับเข้ามาเพื่อแบ่งเบารายจ่ายประจำวันค่าข้าวค่าข้าวของเครื่องใช้ที่มันสึกหรอเสื่อมไปถ้าเกิดว่าคุณลุงไม่ได้ออกไป มันก็คงจะหนักกว่านี้ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่ได้ 100% ไม่ได้ยินพูดไม่ได้แต่
ตาก็ไม่เห็นด้วยล่ะเนี่ย
ตาก็ไม่เห็นด้วยใช่เพราะว่าผมไปเขียนเนี่ยลุงก็ต้องไปดูใกล้ๆ
เพราะเขา ใช่
คุณลุงก็ยังตั้งใจที่จะออกไปทำแต่ผมถามคุณยายอย่างหนึ่งทำไมคุณลุงถึงเลือกอาชีพ ในการโบกรถในการอย่างเงี้ยครับเพราะอะไรอะครับ
ก็บอกเขาชอบตั้งแต่เล็กจนโตมานี่แหละเขาใส่ชุดตำรวจตำรวจเขาแต่งตัวหล่อเขาก็เลยมาทำบ้าง
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
ตั้ งอายุ10 กว่าขวบน่ะ
ผมสังเกตนี่พวงกุญแจ เป็นโลโก้ตาตำรวจด้วยแล้วก็ชุดที่คุณลุงมนตรีใส่อะก็เป็นเสื้อสะท้อนแสงมันใส่เพื่อว่า1ความปลอดภัย2ก็อย่างที่บอกแหละครับเขาทำจิตอาสานะทำเพื่อสังคมไม่ได้เรียกร้องเงินภาษีจากใครไม่ได้ต้องให้ใครมาจ่ายเงินเดือนคนที่ให้เนี่ยเต็มใจให้ด้วยสินน้ำใจเวลาเขาอำนวยความสะดวกให้กับคนขึ้นรถตู้เรียกคนขึ้นโดยสารเรียกผู้โดยสารขึ้นรถน่ารักมากๆครับผม
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญา
สนับสนุนโดยไซส์มินิแต่อร่อยไม่มินิไส้กรอก CP มินิค็อกเทลจัดเลย
เธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
ก่อนหน้านี้เลยอะครับตอนคุณยายที่เป็นเสาหลักดูแลลูกอยู่กันมาเนี่ยครับทำอาชีพอะไรครับ
ขายผลไม้อยู่สี่มุมเมือง
ขายอะไรอะครับขายผลไม้อะไรบ้าง
ขายผลไม้มาจากเมืองนอกวอชิงตันญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ทุกประเทศอะที่ส่งมา
โอ้ พอวอชิงตันผมรู้เลยตอนเด็กๆผมได้กินแอปเปิลวอชิงตัน
แพงด้วย
ใช่ไหมครับแต่ก่อนลูกแดงข้างล่าง5ปุ่มพอขายผลไม้แล้วแสดงว่าเลิกขายขายอะไรแทนครับตอนนั้น
ใช่ จักบาทเดี๋ยวขายน้ำมันอย่างเดียว
น้ำมันคือน้ำมันยังไงครับคุณยาย
น้ำมันที่วิ่งรถมอเตอร์ไซค์
ปั๊มหลอดใช่ไหม
ปั๊มนี่ไม่มีหลอด
เป็นแบบเป็นใส่ขวดกรอกขวดไว้เลยแล้วก็ใส่ชั้นวางไว้ตึกๆขายน้ำมัน
ใส่กรอกขวดเลย ขายน้ำมัน 19 ปี
เอาขายน้ำมันมา 19 ปี
ถ้าไม่ล้มกระดูกหักตอนนี้ยังต้องออกไปขายน้ำมันอยู่วันหนึ่งได้100เราก็ยังได้กินข้าวไม่ต้องชักทุน
ออกไปขายตรงไหนครับ
ขายตรงสะพานสูงที่จะข้ามสะพานไปโรงเรียนน่ะประตูโรงเรียนตรงกันพอดี
โรงเรียนชื่ออะไรครับ
ราชมงคลไม่ขาย
แล้วมาเลิกขายเมื่อไหร่ครับคุณยาย
เลิกตอนวันขาหักรุ่งขึ้นก็ไม่ได้ไปขายไปบอกคืนแผงเลย
หักมานานแค่ไหนแล้วครับเนี่ยที่ว่าขาหักเนี่ย
พ.ศ. 64วันที่17 ตุลาคม
2564ปีนี้67ประมาณ3ปีหู คุณยายทำงานมาจนถึงอายุ87เลยครับเพราะตอนนี้คุณยาย90แล้วอะคือถ้าไม่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยก็คือยังไปขายน้ำมันอยู่
ยังไม่เลิกขาย
แล้วไปทำอีท่าไหนถึงว่ากระดูกขาหักไปหักยังไงตรงไหนเนี่ยครับ
ที่แรกขาอ่อนแล้วก็ออกไปเติมเงินใส่โทรศัพท์
ล้มตรงเนี้ยเหรอในบ้านเนี่ยเหรอ
ขาเข้ามามันไม่ได้ล้มมันลื่นอย่างนี้ ก็ลุกไม่ขึ้นลุกไม่ขึ้นก็เรียกบอกไอ้คนนี้เขาก็ดึงขาไอ้คนเล็กก็ดึงหัวขึ้นมานั่งที่หิม้าหินอ่อนเอ๊ะทำไมมันเดินไม่ได้ก็เลยไปโรงพยาบาลถึงรู้ว่ากระดูกหักบอกคุณหมอ
สรุปคือเขาให้ผ่าใช่ไหมเพื่อรักษา
เขาให้ผ่าอย่างเดียว
แล้วตอนนี้ไม่ผ่าเหรอครับ
ไม่ผ่าฉันบอกว่าฉันเกิดมาไม่เคยผ่าคุณหมอจะผ่าฉันก็หัวใจจะวายแล้วถ้าผ่าจริงๆก็พอคุณหมอฉีดยาสลบหนูก็ตายแล้วแล้วลูกสองคนพิการอยู่ที่บ้านล่ะใครจะดูจากนี้ไปคุณก็ต้องคานสี่ขาตลอดบอกไม่เป็นไรค่ะคานสี่ขาก็ยอมขอให้เห็นหน้าลูกว่าเต้าว่าได้กินข้าวหรือเปล่าแค่นี้ก็พอ
รักจานจ้ะมาบ้านบ้านจ้ะหัวข้าวไม่ตั้งจ้ะมีข้าวมาไก่จ้ะย่อยจ้ะรักพี่จ้ะมุตี รักจ้ะรักอาม่าจ้ะ
ได้เห็นความรัก <laughs> ความรักจริงๆความรักที่แม่มีต่อลูกที่พี่มีต่อน้องแบบบริสุทธิ์มากๆแล้วก็ความจริงใจของการทำงานของคุณลุงมนตรีช่วงยุคตอนนี้มันจะมีคำ passion หนึ่งที่เขียนเป็นมีมกันอยู่เรื่อยๆคือเศรษฐกิจแบบนี้ใครได้ทำอาชีพที่ตัวเองฝันที่ตัวเองชอบถือเป็นกำไรชีวิตแล้ว ผมเจอแล้วครับหนึ่งคน คุณลุงมนตรีเนี่ยแหละครับทำอาชีพที่ตัวเองชอบทำอาชีพที่ตัวเองฝันว่าอยากเป็นและยังคงทำมันต่อและทำมันมาอย่างยาวนานมากๆหัวใจใหญ่มากมีแต่ความรักมากๆสำหรับเทปนี้ความรักที่แบบจริงๆชื่นใจสุดๆครับวันนี้ทางรายการขอเพียงให้เขียนมา The Mailbox เลยอยากจะมอบกำลังใจไม่ได้มากครับแต่ว่าอยากจะมอบให้เป็นกำลังใจในความดีนี้ต่อไปครับผมขอมอบเงินให้ 10,000 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณยายรัตนาครับ
ว่าไงคะ
ได้เงิน 10,000 บาททางรายการไปรู้สึกยังไงครับผมและ
ดีใจมากเลย
จะเอาไปทำอะไรเป็นอย่างแรก
ก็ไว้ซื้อกับข้าวกับปลาแล้วก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟไว้ของอะไรขาดก็จะประหยัดใช้ที่สุดนั่นแหละไม่ใช้รุ่มร่ามหรอกเนี่ยนะทำมานานตั้งแต่มันเด็กๆมันก็ทำมาแล้วเนี่ยเพิ่งจะมีคนเห็นคนแรกที่เป็นคนแรกที่เห็นว่าเขาดี
ชื่นใจมากๆเลยนะครับผมเอาละครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากส่งกำลังใจให้ครอบครัวของคุณลุงมนตรีนะครับผมก็สามารถส่งมาได้ตามที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะครับซึ่งจะเป็นเลขบัญชีของครอบครัวนี้โดยเฉพาะนะครับอย่างน้อยๆอย่างที่บอกครับอาชีพของคุณลุงแล้วกันผมไม่อยากจะเรียกว่าอาชีพเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนอาสาสมัครมากกว่าไปทำเพื่อสังคมนะครับแล้วก็ได้สินน้ำใจเล็กๆน้อยๆมันมีความเสี่ยงอยู่เยอะเหมือนกันนะครับคุณลุงไม่ได้โบกแค่บนฟุตบาทนะครับสมมุติรถจอดคันหนึ่งอยู่ซ้ายรอผู้โดยสารคุณลุงจะเดินออกไป1เลนเสมอแล้วโบกให้รถเลนต่อไปอ่ะโฟลไปได้ผมถึงบอกว่าพอคุณลุงถูกยืมตัวมารถเลยติดครับผมเพราะว่าไม่มีใครโฟลรถให้นั่นแหละคุณลุงทำอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมอบกำลังใจ ให้ครอบครัวนี้ได้กินมากกว่าไข่ ให้ครอบครัวนี้ได้มีทุนทรัพย์ในการซื้ออาหารไว้ประทังชีวิตและกันทั้งครอบครัว รวมไปถึงได้มีเงินเล็กๆน้อยๆเอาไว้ยามที่เจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นใครในสมาชิกครอบครัวก็ตาม และให้คุณลุงได้มีอิ่มท้อง น้องอิ่มท้องแม่อิ่มท้อง ผมเชื่อว่าคุณลุง happy แล้วล่ะครับผมใครที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถส่งมาได้นะครับตามเลขบัญชีที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับและสำหรับใครที่ไม่ได้สะดวกจะช่วยเหลือปัจจัยทางเลขบัญชี อยากช่วยเหลือเป็นอย่างอื่น ข้าวสารอาหารแห้งยูกยาเอยอะไรเอยสามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับผมและต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับที่ทำให้ผมและทีมงานได้เดินทางมาเจอกับนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต นักสู้ที่มี passion ในการทำเรื่องดีๆ แบบนี้อย่างต่อเนื่องและอย่างยาวนานนะครับขอบคุณ CP และ CP Retailing ด้วยนะครับสำหรับใครครับที่มีเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเรื่องราวมาบอกทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้ครับทางตู้ปน15ปนสปากเกร็ด11120 หรือทางแฟนเพจของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของคุณด้วยนะครับก่อนจากกันไปในวันนี้ผมอยากฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับร่างกายพิการต้นทุนน้อยแต่มีร้อยความพยายามถือว่าเป็นนักสู้ดีกว่าคนเกียจคร้านไม่ทำงานถือว่าเป็นคนพิการสากลขอเพียงแค่คุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงแค่คุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับแล้ววันนี้นะครับหมดเวลาของรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับกลับมาเจอกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 15:20 น.ครับวันนี้ผมและครอบครัวของคุณลุงมนตรีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
คุณแม่
ทิพย์ค่ะ
ทิพย์นะครับกับน้องฟอยใช่ไหมครับอยากบอกว่าคือน้องแบบน่ารัก คือที่เช่าอยู่ตอนนี้ครับค่าเช่าเท่าไหร่ครับ
ค่าห้อง 2,000 รวมน้ำไฟเบ็ดเสร็จ 3,200
ค่าไฟเนี่ยก็คือเกือบเท่าหนึ่งของค่าเช่าบ้านเลย
ยิ่งถ้ามีออเดอร์เยอะๆก็จะใช้ไฟเยอะใช้กระทะไฟฟ้ายังไม่มีเตาแก๊สไฟก็ต้องขึ้นด้วยนะคะ
คุณแม่เนี่ยรับทำข้าวกล่องใช่ไหมครับ
รับทำตามออเดอร์ออกไปแจกจ่ายทำบุญให้นะคะ
เป็นลูกค้าที่ทำบุญสั่งกับคุณแม่แล้วก็ให้คุณแม่เนี่ยไปแจกจ่ายให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้มีแบบไม่ได้กินบ้างไหมครับ
มีค่ะมันอันที่ขายของไม่ได้เลย ไม่มีจริงๆก็มี แต่ขอไม่ได้สักบาท
แม่ไม่ต้องร้องนะ